ฝากกันไว้กับ JY Audio Sound แรงสั่งได้ by ช่างโจ้ สามารถเยี่ยมชมผลงานเครื่องเสียงฟังในบ้าน และก็ผลงานที่จำหน่ายออกไปแล้วได้ที่แฟนเพจ Facebook JY Audio Sound ที่นี่จำหน่ายเครื่องเสียงฟังในบ้าน ติดตั้งในรถยนต์ก็ดี งาน sound ต่างๆนะครับ ตู้ฟังในบ้านเริ่มต้นที่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใช้ได้สองระบบนะฮะ ไฟบ้านก็ดี รถยนต์ก็ได้ รองรับบลูทูธ Wi-Fi คาราโอเกะครับเบสไม่ลอยคานไม่สั่นตังไม่คิด การันตีด้วยผลงาน ยาวๆกันหน่อยยาวๆกันหน่อยอ้าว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 